สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น KF's Xtra อย่างเช่นเดิมนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่มาเจอเจอหน้ากันบ้างนะคะ ภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา เก้า วันนี้นะคะ เป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ จะมีทั้งหมด สอง กองให้เลือกจากไพ่พระพิฆเนศนะคะ แต่เลือกเพียง หนึ่ง กองแต่เพียงเท่านั้นไม่ต้องเลือกสองกองนะคะ กองเดียวพอเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำกันเลยดีกว่านะคะ กองที่หนึ่งนะคะอาจจะชื่อคำว่า enlightenment นะคะ ก็จะเป็นไพ่จักระสีม่วงเลยนะคะ ให้เลือกจาก ศิลปะหน้าไพ่ดีกว่านะคะ ไม่ต้องเลือกจากความหมายเพราะความหมายกิ่งฟ้าคัดมาดีอยู่แล้วนะคะ ว่าดีทั้งหมดสองกอง แต่เลือกจากที่เราสะดุดตาต้องใจมากที่สุดนะคะ ถ้าชอบศิลปะหรืองาน artwork ของไพ่กองนี้นะคะ Enlightenment ให้เลือกกองที่หนึ่งได้เลยนะคะ อ่ะกองที่สองนะคะจะชื่อไพ่ว่า Harmony ค่ะ เป็นไพ่จักระสีส้มเลยนะคะ ถ้าชอบศิลปะของหน้าไพ่กองนี้ หรือว่าสีสันของกองนี้นะคะ ให้เลือกกองนี้ได้เลยค่ะกองที่สอง Harmony นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะกิ่งฟ้าจะให้คุณทำใจร่มๆทำใจเย็นไม่ต้องคิดเยอะคิดมาก เลือกเพียงหนึ่งกองที่รู้สึกว่าสะดุดตามากที่สุดนะคะ เริ่มค่ะ ถ้าเลือกหนึ่งกองได้แล้วนะคะ กิ่งฟ้าจะแปะ time stamp เอาไว้ด้านล่างสามารถคลิกไปดูกองที่คุณเลือกได้เลยค่ะ ใครที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่จักระสีม่วงนะคะ Enlightenment นะ เรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา เก้า วันนี้นะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยละกันนะ อ่าเรามาเริ่มกันเลย Prosperities Belonging Joy The Emperor, Eight of Wands, Page of Cups, Ten of Swords, Four of Cups, Three of Wands, The High Priestess, Four of Pentacles, Two of Swords, Justice, The Lovers, The Star. พระยายมราช พระพุธ แล้วก็เป็นพระอาทิตย์ค่ะ โอเคค่ะ คำทำนายทั้งหมดเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรกสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะ คือจะบอกว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ เก้าวันนี้คุณอาจจะมีการคิดเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนในเรื่องการเงินก็ได้ หรือว่าเอ่ออยากทำยังไงให้ชีวิตของเราดีขึ้น หรือว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ตัวเองนะคะ มีความสุขในด้านต่างๆ มากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ แต่จริงๆอ่ะไพ่อ่ะพลังงานมันขึ้นชัดเจนว่าในช่วงเก้าวันนี้เนี่ยคุณจะมีความสุขมากขึ้น หรือว่าคุณเองอาจจะมีโอกาสได้ไปร่วมงานมงคล งานรื่นเริง เข้าสังคม พบปะผู้คนมากขึ้น แต่ถ้าบางคนบอกว่าเออการทำงานของดิฉันเนี่ยไม่ได้ต้องไปพบปะผู้คนมากมาย ก็อาจจะเป็นคำว่าการใช้สื่อออนไลน์ หรือว่าการโทร การพิมพ์แชทคุยก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเองอาจจะต้องเอ่อคุยกับคนเยอะขึ้น อ่า หรือว่าอาจจะมี connection เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ แต่ในช่วงนี้เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่าคุณทำเงินได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าอาจจะแปลว่าฟื้นตัวในเรื่องการเงินก็เป็นได้ บางคนอาจจะมีการวางแผนหรือว่าได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน การเรียนก็ว่าได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งเป็นคำเตือนเลยนะคะว่าช่วงระยะเวลานี้อย่าไปคลิกลิงก์แปลก อย่าให้ใครมาหักหลังเราได้ อย่าหูเบา อย่าฟังความข้างเดียวนะคะ และที่สำคัญ เอ่ออย่าไปร่วมลงทุนอะไรกับใครโดยที่ไม่มีสัญญาและอักษรที่ถูกต้องตามกฎหมาย อย่าไปลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยง ถ้าช่วงเวลานี้เนี่ย ถ้าบางคนคิดจะซื้อบ้านซื้อรถที่ดินที่ดินนะคะ หรือว่าเป็นการวางแผน วางแผนได้ แต่ขอให้เว้นระยะเวลาไปช่วงระยะเวลาแบบอาจจะประมาณ เก้าถึงหนึ่ง เดือนเป็นต้นไปนะคะ ถึงค่อย เอ่อ ซื้อพวกอะไรที่เป็นของชิ้นใหญ่ อย่างเช่นบ้านรถที่ดินเฟอร์นิเจอร์และอื่นๆเป็นต้นอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ คืออะไรที่เราต้องใช้เงินก้อนโตมากๆ เว้นระยะไปก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการที่แบบเราอยู่แบบสงบสงบนิ่งๆอะค่ะในเรื่องความรู้สึกอะจะดีกว่านะคะ แล้วก็ไพ่เขาขึ้นอีกหนึ่งอย่างว่าในช่วงระยะเวลานี้มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามา บางคนอาจจะบอกว่าเออไม่ได้ไม่ได้สันทัดหรือไม่ได้สนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ แต่ความรักเนี่ยสามารถเป็นได้หลากหลายรูปแบบ อาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีคนรักคนเมตตาเรานะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีโอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะมีโอกาสสละโสด มีโอกาสได้หัวใจพองโต มีโอกาสที่จะได้บอกรัก หรือมีคนมาบอกรักเรา หรือว่ามีการสารภาพรักเกิดขึ้นก็เป็นได้ หรือบางคนอาจจะแปลว่าตอนนี้เนี่ยผู้ใหญ่ค่อนข้างสนับสนุน back up เราดี หรือครอบครัวของเราค่อนข้างให้กำลังใจหรือสนับสนุนเราดีนะคะหรืออาจจะมีกัลยาณมิตรเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยค่ะ คือเอาเป็นว่าช่วงนี้คุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตาเป็นที่เอ็นดูมากๆกว่าปกติ ถ้าที่ผ่านมาเราไม่ได้รับความยุติธรรมอะไร เราจะได้รับความยุติธรรม และพลังงานก็ขึ้นคำว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะมีการจบจากสิ่งเดิมและเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรืออาจจะมีสิ่งเดิมๆเก่าๆได้กลับมาอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะคะ คือเหมือนการเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เราเคยผ่านมาแล้ว เคยคุ้นเคยมาแล้ว หรือมีประสบการณ์มาแล้ว แต่เป็นได้เหมือนกันว่าเราอาจจะได้เจอมิตรภาพเก่าเพื่อนเก่าคนเอ่อคุณคนที่เราเคยคุยเก่าก็เป็นได้หมดนะคะแต่หนึ่งอย่างมีอีกคำเตือนหนึ่งคืออย่าทำอะไรผิดศีลธรรม อย่าทำอะไรที่เขาเรียกว่าการทำความชั่วทุกชนิดนะคะ มันจะยิ่งเด้งเข้าหาตัวเราเองไว แล้วก็ที่สำคัญมันอาจจะมีคนเข้ามาก็จริงอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือช่วงนี้เอาพูดตรงๆคุณคุณมีเสน่ห์คุณอาจจะเนื้อหอมก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเรามีสังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กิ่งฟ้าก็มองว่ามันจะมีแบบคนให้ความสนใจเรารู้สึกดีกับเรา แต่ก็ดูคนดีๆนิดนึงอย่าไปคุยกับคนที่มีเจ้าของคือคุยเป็นเพื่อนได้ แต่ไม่ใช่คิดเกินเลย หรือไปแย่งคนอื่นเขามาไพ่มันขึ้นคำว่ากิเลสศีลธรรม จงอยู่กับเนื้อกับตัวนิดนึงคือหมายถึงว่าจงพึงมีสตินิดนึงกับเรื่องเหล่านี้นะคะ อย่าทำอะไรที่ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อน เอาใจคนอื่นมาใส่ใจเราในบางเรื่องละกัน เพราะว่าถ้าเราไม่ต้องการให้แบบคนกระทำสิ่งนี้กับเรา เราก็ไม่ควรทำสิ่งนั้นกับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นให้ระวังตรงจุดนี้เอาไว้นิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นการตัดสิน มันหมายถึงว่าอะไร ถ้าที่ผ่านมาเราเราเรากระทำในสิ่งที่ดี เรามีความขยันหมั่นเพียรเพียรพยายามมาโดยตลอด ผลตอบแทนคือเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราก็ที่ผ่านมาหรือปัจจุบันเรากำลังกระทำสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งชั่วร้าย หรือพลังงานที่มันแย่ๆใส่ตัวเองหรือผู้อื่น สิ่งแย่ๆก็จะตามมาในอนาคตได้ ฉะนั้นผลของการกระทำปัจจุบันหรือในอดีตมันส่งผลต่ออนาคตได้เช่นเดียวกันในบางเรื่องนะคะ ฉะนั้นเรามาระวังนิดหนึ่ง แต่จะบอกว่าช่วงนี้คุณมีอำนาจมีบารมี หรือว่ามีคนนับหน้าถือตา หรือว่าอาจจะแปลว่าได้รับการชมเชยในเรื่องการทำงานก็เป็นได้ ถ้าพูดถึงเรื่องเรียนเรื่องการศึกษา มันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเรียนก็ได้ หรือเป็นได้เหมือนกันว่าบางคนอาจจะมี choice อะไรบางอย่างในชีวิตอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนเรื่องอื่นๆก็ได้ มี choice ในการตัดสินในเรื่องการใช้ชีวิตในเรื่องการทำงานหรือเรื่อง ในเรื่องความรักก็ได้ มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เราเหมือนกำลังแบบ make a decision อยู่อะค่ะ เหมือนอาจจะมีหลากหลาย choice เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการ burn out หรือเบื่อหน่ายในบางเรื่อง เราต้องทำสิ่งอื่นเพิ่มเติมอะไรเงี้ย เพราะพลังงานมันขึ้นว่าต้องทำอะไรเพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิม ทำอะไรมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าอาจจะแปลว่าต้อง multitasking หรือว่าอาจจะแปลว่ามีสิ่งอื่นสิ่งที่เราอยากจะลองทำหรือว่าหาประสบการณ์ใหม่ๆก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ดวงช่วงนี้ของคุณมีความโดดเด่น มีความดาวเด่นมากๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องคำพูดคำเจรจา พูดแล้วมีเสน่ห์ พูดแล้วสามารถดึงเงินเดินทองได้ หรือว่าใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์ หรือการพูดการเจรจาต่างๆ ช่วงนี้จะเด่นเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณเองจะมีเงินเก็บมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าอย่างที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นว่ากองนี้จริงๆเด่นในเรื่องความรักและเด่นในเรื่องการเงินมากๆ หรือเด่นเด่นในเรื่องความมั่นคง แต่ในเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดต้องระวังพวก mood swing หรืออารมณ์ที่มันแปรปรวน สิ่งเหล่านี้เนี่ยกิ่งฟ้าอยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณเองมีสติตั้งมั่น ถ้าคุณไม่แก้ไขในเรื่องอารมณ์ มันมีผลต่อเรื่องเสน่ห์หรือผลต่อเรื่องอื่นๆ มันทำให้แบบลดเสน่ห์ในตัวคุณเองลงด้วย ทำให้คุณอารมณ์มันบูดเบี้ยวทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเองไม่มีความสุข ทั้งทั้งที่จริงพลังงานขึ้นว่ามีความสุข แต่เราต้องควบคุมสติ บางทีนั่งสมาธิบ้าง สวดมนต์บ้าง หรือว่าหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิ วาดรูปวาดเขียนฟังเพลงปรับสมาธิ social detox บ้างก็ช่วยเหลือได้เยอะ ฉะนั้นหา way ที่ทำให้เกิดสมาธิให้เจอนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณเองอาจจะแปลว่าต้องจัดการในเรื่องของการสั่งการในเรื่องงานค่อนข้างเยอะ หรืออาจจะแปลว่าต้องควบคุมคนเยอะก็เป็นได้นะคะ และพลังงานขึ้นคำว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาดีในการทำอะไรบางอย่างให้เกิดผลที่ดีนะคะไพ่ขึ้นฤกษ์งามยามดี หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีการขึ้นบ้านใหม่ คือมันเหมือนอาจจะแปลว่ากิ่งฟ้าถึงบอกว่าเอออย่าเพิ่งลงทุนในการซื้อของชิ้นใหญ่ๆอาจจะแปลว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ที่จะมาดูคลิปเนี่ยบางท่านอาจจะมีการวางแผนทำอะไรบางอย่าง อาจจะแปลได้ว่ามีงานมงคล หรือไปร่วมงานมงคล หรืองานบุญ หรือมีงานบุญเองเป็นได้หมดเลย หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเป็นช่วงระยะเวลาดีในการริเริ่มหรือทำอะไรเริ่มต้นใหม่ๆก็ได้ เหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดทาง เหมือนเหมือนเขาเรียกว่าทางเดินทางของคุณน่ะมันเป็นเหมือนทางเดินที่แบบสามารถเดินได้อย่างสะดวกราบรื่นราบเรียบ ฉะนั้นช่วงนี้อยากจะทำอะไรให้วางแผนและลงมือทำได้นะคะ เป็นช่วงเวลาดีของคุณนั่นเองนะคะ บางท่านนะคะ ถ้ากำลังคิดจะมีบุตรมีลูกสามารถที่จะมีได้ หรือบางคนอาจจะแปลว่ารับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็ได้ บางท่านอาจจะแปลว่าเป็นการริเริ่มคลอดอะไรบางอย่างออกมา เหมือนเขาเรียกว่าคลอดโปรเจกต์ทำอะไรใหม่ๆหรือว่า อาจจะมีงานที่ป้อนเข้ามาหาใหม่ๆสำหรับตัวคุณแต่เป็นงานที่เราอาจจะคุ้นเคยเคยทำแล้วเคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วก็เป็นได้นะคะเพราะไพ่ขึ้นการกำเนิดมันแปลว่าการทำอะไรใหม่ๆการเดินไปข้างหน้าการจบจากสิ่งเดิมและเริ่มต้นสิ่งใหม่ประมาณนี้ได้ด้วยนะคะช่วงนี้บางท่านอาจจะมีโอกาสอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนนะเพราะนี่ทำนายภาพรวมอยู่ดีนะคะบางท่านอาจจะมีโอกาสได้แบบไปแบบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กิ่งฟ้าบอกเสมอสายขาวนะคะอย่างเช่นพระพุทธรูปอาจจากวัดหรือจากแหล่งที่เราไว้ใจได้หรืออาจจะเป็นเทพสมมติเฉยๆพระพิฆเนศเป็นต้นและอื่นๆเอ่อขอให้ เอ่อถ้าเราจะไปบูชาที่ไหนมานะคะบูชาได้แต่ขอให้คุณดูแหล่งนิดหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าที่ไหนก็ได้หรือรับมาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่เอานะคะอ่ะไพ่ขึ้นเลยขึ้นเทวรูปศักดิ์สิทธิ์แต่บางท่านอาจจะบอกว่าเออไม่ได้มีการบูชาอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองต้องหมั่นทำบุญหรือทำกุศลแต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนและไม่บังคับฝืนใจตัวเองนะคะการทำบุญมันทำได้หลากหลายรูปแบบการให้กำลังใจคนการที่เป็นจิตอาสาการทำบุญโดยการแบบสมมติอยากจะโอนเงินไปช่วยเหลือห้าบาทสิบบาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงไม่ได้จำกัดเกี่ยวกับเรื่องเม็ดเงินว่าจะต้องแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวนะคะแต่ช่วงนี้บุญจะหนุนนำคุณถ้าคุณกระทำในสิ่งที่ดีหรือว่ามีจิตที่เป็นคำว่าเมตตาจิตนะคะแต่ถึงอย่างไรกิ่งฟ้าบอกเสมอเป็นคนดีเป็นได้แต่ต้องเป็นโดยที่เราเองไม่เดือดร้อนและลำบากใจตัวเราเองนะคะแต่แต่ไพ่ขึ้นว่าแต่จริงๆพลังงานค่อนข้างโคกับไพ่คำว่า The Emperor คือความมั่นคงในชีวิตหรือคุณกำลังแสวงหาความมั่นคงก็เป็นได้นะคะแล้วก็พลังงานถัดไปนะคะออกการทำบุญนะคะกิ่งฟ้าอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคทั้งกับเพื่อนมนุษย์กันเองและก็สรรพสัตว์อย่างเช่นมูลที่ช้างหมาแมวและอื่นๆที่เป็นสรรพสัตว์เน้นของกินของบริโภคพวกอาหารเม็ดอะไรต่างๆก็ได้นะคะอ่าหรือว่าเป็นพวกน้ำเครื่องดื่มนะคะหรือว่าของกินของบริโภคให้กับคนยากไร้หรือว่าทำบุญตักบาตรก็ได้แต่เน้นเป็นของกินนะคะโรงทานก็ได้นะคะทำทั้งคนทั้งทั้งสรรพสัตว์จะยิ่งดีทำทั้งสองทางเพราะไพ่ขึ้นการให้ทานหรือว่าการให้ทานก็สามารถเป็นเรื่องอื่นก็ได้อาจจะเป็นสิ่งของก็ได้นะคะที่แบบอ่ะอย่างสมมตินะเราเองอาจจะมีเสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้าที่เป็นสภาพนางฟ้าสภาพดีอยู่เลยเราอยากบริจาคจิตใจเรารู้สึกว่าเออสภาพดีอยากบริจาคอ่ะอันนี้พูดตรงๆกิ่งฟ้าค่ะเป็นคนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยมากมากๆแล้วกิ่งฟ้าเป็นคนที่แบบไม่ขายต่ออะค่ะคือคือกิ่งฟ้าชอบในการที่จะให้กับผู้อื่นอันเนี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งก็ได้เพราะว่าคนแบบเขาเรียกว่าเหมือน fast fashion มันก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแต่กิ่งฟ้าจะเป็นคนที่แบบเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่บ่อยๆนะคะมันเป็นความชอบของแต่ละบุคคลกิ่งฟ้าเลยเลือกที่จะให้นะคะผู้อื่นที่แบบสามารถใช้ต่อได้เพราะว่าบางทีเราอาจจะใส่ไม่กี่ครั้งแล้วสภาพยังดีอยู่เลยนะคะถ้าใครที่แบบเอออยากจะให้อย่างเช่นกิ่งฟ้าก็จะให้แบบคนใกล้ๆตัวอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือแม้กระทั่งแบบไปบริจาคให้คนยากไร้อ่ะมันก็เป็นอีกบุญกุศลหนึ่งก็จะยิ่งดีนะคะบริจาคเสื้อผ้าก็ดีหรือว่าของที่แบบข้าวของเครื่องใช้ที่ยังดีให้กับผู้อื่นก็ได้ที่เขาแบบโอเคที่จะรับด้วยนะคะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จไม่ว่าคุณจะสวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำบุญกุศลรูปแบบไหนหรือแม้กระทั่งการโอนเงินทำบุญเรียกว่ากุศลทุกรูปแบบกรวดน้ำด้วยแผ่อุทิศส่วนกุศลด้วยจะยิ่งดีนะคะต่อดวงชะตาของคุณนะคะจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสง่าผ่าเผยคือมันเหมือนกับว่ามันเหมือนตัวเรามีความสุขมีออร่ามากยิ่งขึ้นทำอะไรก็ราบรื่นราบเรียบมากยิ่งขึ้นอ่ะพูดยังไม่ทันขาดคำนะไพ่ขึ้นการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาหรือความมีแบบเมตตาจิตนะคะให้แก่ผู้อื่นด้วยก็จะยิ่งดีต่อตัวคุณนั่นเองนะคะใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับกองนี้ไพ่ขึ้นฟ้าเปิดดวงเปิดทางดีมากๆฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงระยะเวลาดีที่จะทำอะไรก็จงลงมือทำด้วยความเพียรพยายามความตั้งใจ แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่าทำอะไรที่มันทำให้ตัวเองเดือดร้อนเพราะพญายมราชหรือปู่พญายมราชคอยตัดสินอยู่นะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอฉะนั้นขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญแล้วก็อ้อขอพูดเตือนอีกหนึ่งอย่างช่วงนี้เรามาระวังเรื่องคำพูดถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกว่าคำพูดคำเจรจาของคุณเด่นแต่เรามาระวังคำพูดที่อาจจะแบบเขาเรียกว่าไม่ได้กลั่นกรองจากความคิดอะค่ะแล้วแบบโพ่งออกไปเลยทำให้ผู้อื่นเสียหายหรือว่าทำให้ทุกคนอื่นแบบรู้สึกไม่ดีแต่กิ่งฟ้าเข้าใจนะบางสิ่งบางอย่างเราเองก็ต้องพูดตรงๆนะคะเพื่อให้แบบสะกิดใจแต่ต้องดูความเหมาะสมกาลเทศะแล้วก็สถานการณ์ด้วยละกันนะคะ ถ้าเราคิดว่าจำเป็นต้องพูดก็ต้องพูดแต่อะไรที่แบบ สามารถใช้คำพูดอื่นในการพูดแบบเป็นหลักจิตวิทยาในการพูดให้ผู้อื่นแบบ เขาเรียกว่าคิดได้กิ่งฟ้าเชื่อว่ามีหลักการพูดต่างๆค่ะให้คิดได้มากกว่าการพูดแบบแรงแล้วก็รุนแรงนะคะแล้วไพ่ขึ้นว่าต้องระมัดระวังการพูดการเจรจากับคนที่อายุน้อยกว่าเราหรือว่าอาจจะเป็นบุตรลูกบริวารบริวารสามารถเป็นคำว่าลูกน้องหรือว่าคนที่อายุงานน้อยกว่าเราหรือคนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเราในเรื่องการทำงานก็ได้นะคะฉะนั้นช่วงนี้ให้เรามาระวังแค่คิดก่อนพูดเยอะๆเท่านั้นเองนะคะนอกนั้นไม่มีอะไรขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความรักที่ ตลบอบอวนตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ได้ตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะที่เลือกกองที่สองนะคะเป็นคำว่าไพ่ Harmony นั่นเองนะคะอ่าเป็นจักระสีส้มนะคะเรามาฟังคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลาเก้านี้อ่าเก้าวันนี้นะคะคือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์ค่ะเรามาเริ่มกันเลย Capacity to love ค่ะ Childlike expression Promise of the future The Devil Page of Pentacles The Fool uh, The Strength King of Wands Knight of Swords Three of Cups Knight of Cups Page of Swords Knight of Pentacles King of Pentacles Queen of Pentacles อู้ King Queen ขึ้นมาหมดเลย ขนาบด้วยนะคะ แบบต่อเนื่องกันเลย King Queen of Pentacles พระราชาพระราชินีถือเหรียญมาหมดเลยนะคะ พระกฤษณะค่ะ พระอุปคุตนะคะ แล้วก็พญาครุฑค่ะ โอเคค่ะ พลังงานโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้างอ่ะเป็นคำเตือนก่อนละกันนะคะ คือเอ่อจะต้องบอกเลยนะคะว่าอยากให้คุณ control ในเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์ให้เยอะขึ้นกว่านี้นิดหนึ่ง ถ้าในกรณีบางคนบอกว่าเออช่วงนี้เนี่ยอารมณ์เราแบบรู้สึกเหวี่ยงง่าย แต่บางคนบอกว่าโอ้ไม่ได้เหวี่ยงแต่รู้สึก burnout รู้สึกเบื่อง่าย หรือรู้สึกว่า กำลังจมดิ่งกับอะไรบางอย่าง หรือว่ามันมีความเครียด ความกังวล ความกดดัน มันอาจจะเกิดจากตัวเรากดดันตัวเอง หรือมีคนมากดดันก็ตามแต่ กิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจนะคะ ว่าไม่ว่าเราเผชิญอะไรกับอะไรก็ตามแต่ กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจว่าสุดท้ายแล้วอ่ะวันหนึ่งมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คุณท่องวนลูปตรงคำว่าสัจธรรมตรงนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากตัวคุณเองในเรื่องความคิดนะคะ ถ้าเราสวิงมากๆหนึ่งเราไม่มีความสุขแน่นอน ทำอะไรก็รู้สึกวันนั้นจะเป็นวันที่แบบ bad days มากๆ วันที่แย่มากๆ ฉะนั้นกิ่งฟ้าอยากให้คุณพยายามแบบกลับมาคิดว่าเออเดี๋ยวปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันมีเอาไว้แก้ทุกคนเจอได้ไม่ใช่แค่เราคนเดียว กิ่งฟ้ายังเจอเลย ฉะนั้นทุกคนเจอได้นะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยมันมันมันมาเพื่อให้เราแก้ มันมาเพื่อให้เราเรียนรู้ มันมาเพื่อให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ในเรื่องคำพูดคำเจรจา อย่าแบบ พูดอะไรให้ตัวเองแบบบั่นทอนตัวเอง หรือว่าบั่นทอนผู้อื่น แล้วก็ให้เขาเรียกว่าคิดก่อนที่จะพูดหรือสื่อสารอะไรออกไปนะคะ สื่อสารสามารถเป็นพิมพ์แชทโพสต์คุยทั้งหมดได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นแค่คำเตือนนะ แต่นอกนั้นนะสิ่งที่ดีๆเนี่ยกิ่งฟ้าอยากจะบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่ คุณอาจจะมองอนาคตได้ไกลมากยิ่งขึ้น มันอาจจะเป็นเจอบททดสอบนี่แหละ มันเลยทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้น หรือทำให้เราเองเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง อีกหนึ่งอย่างที่ขออีกคำเตือนหนึ่งเลยคือ อย่าทำอะไรผิดศีลธรรมทุกชนิด มันจะเด้งเข้าหาตัวเราเองไวนะคะ สมมุติว่าเราไปผิดผิดใจหรือว่าในเชิงคำว่าไปหลอกลวงใคร อันนี้คือยกตัวอย่างนะเราอาจจะไม่ได้ทำเนาะ หรือว่าเราเองอาจจะแบบเเขาเรียกว่าไปคุยหรือว่าแบบมีความสัมพันธ์อะไรเกินเลยกับคนที่มีเจ้าของแล้วไปแย่งคนอื่นเขามา หรือเราเรามีแฟนอยู่แล้วยังจะไปคุยอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย การนอกใจอะไรเงี้ยอย่าหาทำนะคะ กิ่งฟ้าเชื่อแหละคุณทำอะไรที่แบบคุณกำลังทำอยู่ผิดถูก ฉันรู้ฉันรู้หมดแหละแต่ฉันจะทำหรือเปล่าอีกเรื่องนึง กิ่งฟ้าก็มีหน้าที่เตือนเฉยๆถึงแม้กิ่งฟ้าจะทราบว่าคุณรู้สิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราบอกว่าเออเราไม่ได้ทำอะไรแบบผิดศีลธรรมเลย กิ่งฟ้าดีใจด้วยว่าเราเป็นมนุษย์เหนือดวง และเราก็ทำถูกศีลธรรม ขอให้ทำตรงนั้นต่อไปนะคะ แต่ถ้าเรากำลังอยู่ในลู่ทางที่มันกำลังผิด กิ่งฟ้าเชื่อว่ามันยังมีโอกาสที่จะแก้ไขมันนะคะอ่ะประมาณนี้ ถัดไป เออจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยคุณน่าจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูมากขึ้น แล้วก็ถ้ารู้สึกเบื่อรู้สึกเหงาอะไรหาอะไรทำเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอาจจะแปลได้เหมือนกันบางคนทำงานฟรีแลนซ์หรือเป็นธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้จะค่อนข้างดี เหมือนจงทำในสิ่งที่เราชอบแล้วจะอยู่กับมันได้นาน และจะทำให้เราเองรู้สึกว่าอยากไปทำงานทุกวัน หรือว่าเต็มใจที่ทำงานตรงนั้นทุกวัน นะคะไพ่ก็เลยเป็นคำเตือนขึ้นมาเฉยๆว่าเอ้ยคุณเองนะคะแบบถ้าสมมติว่าคุณกำลังแสวงหาในสิ่งที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ จงทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเท่านั้นเองนะคะ หรือแบบว่าเราบอกว่าเราหลีกเลี่ยงงานตรงนี้ไม่ได้ ถึงแม้เราจะไม่ชอบแต่เราต้องทำ แต่จงหางานอดิเรกหรือหาบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันจะสามารถตอบโจทย์เราทำให้เรามีความสุขมากขึ้นก็เป็นได้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยเอาตรงเรื่องความรักเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะพบเจอคู่สูงมากๆ หรือว่าอาจจะมีกำลังคุยกับใครสักคนหนึ่งหรือบางคนอาจจะมีโอกาสสละโสด บางคนอาจจะได้เป็นแฟนกัน บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรือบางคนอาจจะเจอคนที่ถูกตาต้องใจ หรือว่าอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งไอดอลก็ได้ที่เป็น inspiration หรือแรงบันดาลใจทำให้เรามีแรงฮึดสู้ในการดำเนินชีวิตต่อไป บางคนอาจจะแบบหาที่ยึดเหนี่ยวอะไรบางอย่าง เดี๋ยวคุณจะเจออะไรบางอย่างที่มันสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจคุณได้ แต่ขอให้หาสิ่งที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจในทางที่ดีนะคะ อย่าหาอะไรที่มัน dark dark นะจ๊ะ ถัดไปคุณอาจจะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีหรือสิ่งดีๆเกิดขึ้น บางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะมีการพบปะผู้คนหรืองานเลี้ยงสังสรรค์หรือเข้าสังคมในช่วงนี้เยอะขึ้นจะยิ่งดีนะคะหรือมีการเดินทางก็ได้แต่ถ้าบางคนบอกว่าเออไม่ได้ไปไหนเลยอาจจะเป็นคำว่าสื่อออนไลน์หรือโลกออนไลน์ต่างๆก็เป็นได้นะคะช่วงนี้ถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์เด่นมากๆหรือบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะ plan ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปเรียนหรือไปทำงานอ่าที่ต่างประเทศได้จะยิ่งดีช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือการเรียนภาษาเพิ่มเติมหรือเรียนอะไรที่มันอาจจะพัฒนาฝึกความคิดฝึกสมองฝึกปัญญาต่างๆฝึกความรู้ต่างๆช่วงนี้มีการเรียนรู้เพิ่มเติมถ้ามองในเรื่องการเรียนการศึกษาช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นดวงของคุณนะเอาตรงๆฟาดเคราะห์มากๆอะไรที่มันไม่ดีจะมีเหตุออกไปสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาเป็นดวงของการที่จบจากสิ่งที่มันเลวร้ายหรือสิ่งที่มันไม่ดีนะคะเพราะว่าพระอุปคุตขึ้นมาส่วนมากแล้วคือการฟาดเคราะห์หรือว่าหลุดพ้นจากเคราะห์ร้ายหรือเคราะห์ที่มันไม่ดีหรือบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านวิบากกรรมหรือว่าแบบเคราะห์อะไรบางอย่างมาตอนนี้ต่อจากนี้เนี่ยจะมีแต่สิ่งดีๆเหมือนเป็นฟ้าหลังฝนที่สดใสสำหรับตัวคุณและที่สำคัญกองนี้เนี่ยถ้าเราวางแผนอนาคตได้ดีเงินทองคุณเข้ามาดีมากๆเพราะว่าจริงๆพลังงานกองนี้จะโดดเด่นในเรื่องการเงินนะคะโดดเด่นในเรื่องการทำมาหากินโดดเด่นในเรื่องการลงมือทำหรือการหาเงินนั่นเองช่วงนี้เงินจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเงินจะไหลมาเทมามากกว่าปกติถือว่าเป็นสัญญาณและข่าวดีมากๆสำหรับตัวคุณหรือบางคนอาจจะแบบว่าได้เงินปันผลบางคนอาจจะได้มีโอกาสได้แบบของล้ำค่าของมีค่าหรือข่าวดีในเรื่องการเงินนะคะหรือทรัพย์สินอะไรต่างๆเข้ามาก็เป็นได้และไพ่ขึ้นการคิดการใหญ่บางท่านอาจจะมีการวางโปรเจกต์หรือทำอะไรที่เป็นการขยับขยายตัวเองหรือขยับขยายกิจการก็เป็นได้นะคะการคิดการใหญ่ของคุณช่วงนี้จะสำเร็จผลไปในทางที่ดีแต่ไพ่จะมีคำเตือนหนึ่งอย่างว่า ต้องวางแผนให้ละเอียดถี่ถ้วนไม่เช่นนั้นมันจะเกิดการผิดพลาดได้นะคะฉะนั้นมีความรอบคอบโดยเฉพาะในเรื่องแบบเงินสัญญาผลประโยชน์ต่างๆต้องรอบคอบให้เยอะกว่าปกติแล้วมาระวังเอกสารอะไรบางอย่างหรือสัญญาอะไรบางอย่างผิดพลาดได้จากความที่เราแบบไม่รอบคอบหรือไม่ละเอียดหรือบางคนบอกว่าต้องส่งงานไปให้เจ้านายแล้วเราเองอาจจะโดนกลับมาแก้อีกรอบเพราะความไม่รอบคอบของเราหรือมันอาจจะมีการผิดพลาดอะไรบางอย่างทางเทคนิคเกิดขึ้นก็ตามนะคะฉะนั้นช่วงนี้รอบคอบให้มากขึ้นการทำบุญที่กิ่งฟ้าอยากแนะนำในช่วงระยะเวลานี้นะคะอยากให้คุณทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอิฐหินปูนทรายอย่างเช่นสร้างโรงพยาบาลสร้างห้องน้ำสร้างสาธารณประโยชน์สร้างโรงเรียนเป็นต้นเป็นการร่วมบุญไปจะยิ่งดีหรือว่าที่ไหนมีการสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างวิหารทำได้หมดเลยจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะถ้าใครร่วมบุญจริงๆการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบแต่พลังงานของใครที่เลือกกองที่สองนี้หรือ Harmony นี้นะคะก็ให้ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอิฐหินปูนทรายจะยิ่งดีทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำลงดินด้วยนะคะแล้วก็แผ่เมตตาด้วยจะยิ่งดีนะคะในเรื่องอำนาจบารมีเรื่องเสน่ห์มหานิยมของคุณช่วงนี้จะค่อนข้างดีหรืออาจจะมีคนมารู้สึกดีกับเราก็เป็นได้หรือมีคนให้ความสนใจในตัวคุณอาจจะสนใจในเรื่องเสน่ห์ของเราสนใจในความน่ารักของเราหรือว่าสนใจในเรื่องความสามารถของเราก็เป็นได้นะคะแต่ช่วงนี้เหมือนไพ่พระอาทิตย์เหมือนไพ่เดอะซันนั่นแหละนะคะความรุ่งโรจน์ความรุ่งเรืองความสว่างไสวในชีวิตของคุณกำลังจะก่อเกิดขึ้นนั่นเองแต่อย่าทำอะไรผิดศีลธรรมหรือทำอะไรไม่ดีหมั่นนั่งสมาธิและสวดมนต์ด้วยอย่างน้อยวันละ ห้าถึงเก้า นาทีในการสวดมนต์การเอ่อขออภัยค่ะ ห้าถึงเก้า นาทีในการนั่งสมาธิการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านวันละ เก้าถึงสามสิบ จบได้จะยิ่งดีอย่างกิ่งฟ้าจะสวดพระคาถาเงินล้านวันละ สามสิบ จบนะคะแล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ ห้าถึงเก้า นาทีกิ่งฟ้ามองว่าคุณควรนั่งสมาธิหรือ meditation นะคะเน้นนั่งสมาธิก่อนนะคะก่อนทำสิ่งอื่นใดจะยิ่งดีต่อตัวคุณหรือหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิให้ได้มันจะทำให้ดวงชะตาของคุณพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดีถ้าดีอยู่แล้วจะดีขึ้นทวีคูณนั่นเองชีวิตของคุณช่วงนี้จะราบรื่นราบเรียบหรือว่าบรรยากาศดีแปลว่าจะมีความสุขมากขึ้นหรือว่าสบายๆมากขึ้นในหลายๆด้านก็ได้นะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นคำว่ารูปงามช่วงนี้คุณจะดูดีมีออร่านะคะหรือบางคนอาจจะมีการเสริมสวยเสริมหล่อฉีดนู่นฉีดนี่ทำศัลยกรรมก็ทำได้แต่ขอให้คุณดูแหล่งที่ไว้ใจได้ด้วยนิดหนึ่งละกันนะคะอ่ะไพ่ขึ้นเหมือนค่อนข้างโคกับไพ่พญาครุฑมากๆไพ่ขึ้นโลกนะคะไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บนะโลกคือ world นะคะอ่ะค่อนข้างโคกับไพ่พญาครุฑนะคะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความทันสมัยอ่ะสื่อออนไลน์อ่าต่างประเทศช่วงนี้จะค่อนข้างดีหรือบางคนอาจจะแปลว่าได้พบปะเพื่อนชาวต่างชาติหรือว่าบางคนอาจจะกำลังคุยกับคนต่างชาติอยู่ก็เป็นได้เป็นได้หมดเลยนะคะหรือการสื่อสารช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับกองที่สองคือธาตุไม้สมบูรณ์ฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงนะคะหรือว่าการโชคดีมีชัยของคุณกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรือเกิดภายในระยะเวลาเก้าวันนี้ฉะนั้นขอให้คุณหมั่นกระทำในสิ่งที่ดีขอให้คุณเพียรพยายามตั้งใจขอให้สิ่งดีๆบังเกิดตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาอย่าลืมส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นด้วยไม่ใช่ว่ารับอย่างเดียวไม่เคยส่งต่อให้กับผู้อื่นเลยส่งต่อพลังงานดีๆให้แก่ผู้อื่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการ สนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้า ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ